สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 520,000 กิโลเมตรนะครับกับอาการคลัตช์ลื่นครับ จ่ายแท้ได้นะครับ จบสุดครับ กับรถยนต์นิสสัน NAVARA D40 นะครับ คันนี้มีอาการคลัตช์ลื่นนะครับ วิ่งมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ จำเป็นนะครับสำหรับ NAVARA เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยจัดชุดคลัตช์แท้เนี่ยจะทำให้จบงานได้ง่ายครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับกับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ เพราะฉะนั้นทุกเคสทุกปัญหานะครับ ไม่ใช่เพียงแต่ถอดมาแล้วเปลี่ยนนะครับ เราวิเคราะห์งานนะครับ คันนี้ใช้งานมา 521,776 กิโลเมตรครับ จากข้อมูลลูกค้าให้มานะครับ ครั้งเนี้ยนะครับกำลังจะยกคลัตช์ครั้งที่ 3 ครับ ก่อนหน้านี้นะครับลูกค้าบอกว่ารถไม่มีกำลังเลยเอามาให้เราทดสอบครับ เราก็จัดการทดสอบตามขั้นตอนของเรานะครับ เราขับดูนะครับบริเวณหน้าร้านเรารู้เลยนะครับว่าคันนี้คลัตช์ลื่นแน่นอนครับเราก็มีเทคนิคนะครับโดยการออกตัวที่เกียร์ 4 ครับ
เปิดคลัตช์ลื่น
แล้วพยายามขับออกตัวครับ เครื่องยนต์ไม่ดับครับ สามารถที่จะเคลื่อนตัวได้นะครับ โดยการเลียคลัตช์นิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราขึ้นเบรกมือสุดเลยนะครับแล้วออกตัวครับปรากฏว่าเครื่องยนต์ก็ไม่ดับครับ เครื่องมุดฟรีนะครับแล้วรอบก็เร่งได้มากขนาดนี้เลยครับรอบฟรีบันขนาดนี้เลย แต่รถไม่ขยับครับโอเคคลัตช์ลื่นแน่นอนครับเคสนี้นะครับสำหรับการทดสอบของเราชัดเจนนะครับ ก็ถึงขั้นตอนของการยกเกียร์ลงครับสำหรับนิสสัน NAVARA D40 เกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับหรือแม้จะเป็นเกียร์ออโต้เองก็ตามนะครับ ในการถอดเพลากลางเนี่ยนะครับ ต้องสำคัญเลยก็คือเรื่องของการ mark ให้ดีเลยนะครับ ห้ามใส่สลับห้ามใส่ผิดนะครับ เพราะว่าตรงกลางของเพลากลางเนี่ยมันเป็นเฟือง spline ที่สามารถถอดออกมาได้นะมันหลุดออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราถอดเพลากลางนะครับ ไม่ได้ mark ก่อนเนี่ยใส่ประกอบกลับเข้าไปแล้วไม่ตรงตำแหน่งเดิมเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ดีถึงแม้จะถ่วงลงนะครับ ก็ถ่วงไม่สนิทนะครับ ไม่เหมือนจากโรงงานนะครับ อีกจุดที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ที่จับนะครับองศาของเครื่องยนต์นะครับของเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับ ต้องถอดก่อนการยกเกียร์ลงนะครับ ไม่งั้นตัวเซ็นเซอร์แตกเซ็นเซอร์หักนะครับ พังนะครับเสียหายได้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนของการยกเกียร์ลงนะครับ จุดสำคัญมีอยู่ 2 อย่างเลยครับก็คือในเรื่องของเพลากลางนะครับ ต้อง mark จุดให้ดีนะครับ รวมทั้งการถอดเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ออกก่อนที่จะยกเกียร์ลงนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ขั้นตอนอื่นๆ ก็เหมือนกับ รถกระบะทั่วๆไปนะครับ ก็ถอด สกรูนะครับ ถอดน็อตยึดนะครับ หัวหมูนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเรา จะถอดนะครับในชุดของตัวจานกดคลัตช์นะครับ แล้วก็ตัวแผ่นคลัตช์ออกมานะครับคันนี้ค่อนข้างแน่นนิดหนึ่งนะครับ แล้วร้อนด้วยนะครับ เนื่องจากมันลื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมานะครับ
ว่าบ่ยอมให้สำนึก
โดยใช้ตัวนำศูนย์นะครับ เสียบเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ชุดคลัตช์มันหนักนะครับ ถ้าหล่นลงมานะครับ หล่นใส่เท้ามาหรือหล่นใส่ตัวช่างเองนะครับบาดเจ็บได้นะครับ และสิ่งที่เราเห็นเลยก็คือในเรื่องของตัวจานกดคลัตช์นะครับ ที่เป็นรอยจ้ำๆแบบนี้นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือที่แผ่นคลัตช์เห็นไหมครับ สีออกน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆแบบนี้นะครับ สีคล้ายๆปีกแมงทับแบบเนี้ยแสดงว่าเกิดความร้อนสูงแน่นอนครับ นะฮะบริเวณด้านหลังเนี่ยจะร้อนมากก็แสดงว่ามันลื่นนะครับ บริเวณด้านหลังคือด้านจานกดคลัตช์นะครับ ด้าน flywheel อาจจะไม่ได้ลื่นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นรอยนะครับ จากที่เราเห็นเป็นจ้ำๆนะครับ แบบนี้นะฮะโอเค การถอด flywheel ของ NAVARA D40 ก็สำคัญเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานของ NAVARA เนี่ยช่างเทคนิคจะต้องมีความละเอียด แล้วก็ทำการ mark ให้ดีนะครับต้องเพิ่มความรอบคอบครับสกรูทุกตัวน็อตทุกตัวแล้วก็ตำแหน่งของตัว flywheel เนี่ยนะฮะ ที่เราจะถอดออกมาเนี่ยนะครับ หลายคนสงสัยจะถอดทำไมก็แค่ยกคลัตช์นะถ้าสังเกตดีๆนะครับที่ผิวหน้าของ flywheel เองเนี่ยจะเป็นจ้ำๆนะฮะไม่เรียบนะครับเป็นแอ่งนะครับ แบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะทำให้คลัตช์สั่นคลัตช์กระโดดได้นะครับเวลาที่จะออกตัวนะครับมันเต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาไปปรับหน้านะครับของ flywheel นะครับ แต่การถอดออกมานะครับจะต้อง mark จุดนะครับ รวมทั้งจานกดคลัตช์หรือหวีคลัตช์เนี่ยนะฮะเราจะเปลี่ยนไปเลยครับนี่ครับผิวหน้าของตัว flywheel นะเห็นไหมครับว่ามีรอยไหม้แล้วก็มี รอยเป็นจ้ำๆนะฮะแสดงว่ามันลื่นมันร้อนนะฮะเกิดความร้อนสูงนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างหน้านะครับ จานกดคลัตช์เราเปลี่ยนไปเลยครับ เราไหนๆเราเปลี่ยนยกชุดอยู่แล้วนะครับ เราไม่ใช้เลยของเดิมนะครับ flywheel เราเอาไปปรับหน้าเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไร เห็นไหมครับว่าแผ่นคลัตช์เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นแผ่นคลัตช์ที่เกรดดีนะฮะแล้วก็เนื้อของแผ่นคลัตช์นี่ก็อาจจะยังใช้งานได้ดีอยู่ แต่ว่ามันเกิดการลื่นแล้วนะครับสำหรับ NAVARA นะครับ เราต้องตรวจสอบนะครับ รวมทั้งในเรื่องของซีลท้ายเครื่องนะครับ เราตรวจสอบให้มั่นใจครับว่ามันยังใช้งานได้นะครับ บางทีถ้าสมมติมันมีน้ำมันเริ่มซึมนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ ไม่งั้นการยกเกียร์ครั้งหนึ่งมันลำบากกว่าการเปลี่ยนซีลนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเฟืองปลายเกียร์ต่างๆนะครับ ตรวจสอบทำความสะอาดนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ แล้วก็ตัวบูชนะครับที่อยู่ที่บริเวณเพลาข้อเหวี่ยง รวมทั้งลูกปืนกดคลัตช์นะครับ เซตนี้เราเปลี่ยนทั้งหมดครับ เป็นยกแท้นะครับ จานกดแผ่นแล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ตอนนี้นะครับตัวในส่วนของตัว เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ลงส่วนของล้อช่วยแรงนะครับ หรือ flywheel เนี่ยนะฮะเราทำการติดตั้งกลับไปที่เพลาข้อเหวี่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับทำการล้างหน้ามานะครับ สะอาดนะครับใสปิ๊งเรียบเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งนะครับตัวแผ่นคลัตช์แล้วก็ตัวหวีคลัตช์นะครับ กลับเข้าไปนะครับ โดยใช้ตัวนำศูนย์นะครับ เพื่อจะตั้ง center ของแผ่นคลัตช์นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งครับ แล้วก็ตัวใช้ประแจนะครับ ขันเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งแล้ว เราก็ทำการขันปอนครับ ตามมาตรฐานนะครับ ตามตำแหน่งของตัวน็อตทั้งหลายนะครับ ในจุดที่สำคัญอีกอย่างหนึงก็คือในขั้นตอนของการเจีย flywheel เนี่ยนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบว่าหมุดนะครับตรงอยู่จุดไหมนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตัวหมุดเนี่ยนะครับที่ตอกกลับเข้าไปเนี่ยมันได้ตำแหน่งหรือเปล่านะครับมันลึกพอไหมนะครับเคสนี้ก็เรียบร้อยครับจบงานได้นะครับคลัตช์ไม่ลื่นแล้วนะครับสำหรับนิสสัน NAVARA D40 ครับโอเคครับกลับบ้านได้ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับเราเน้นการไล่รถจบนะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับโทรเข้ามานัดคิวซ่อมได้เลยครับ